ไหสกาเลอรีเนสสีแวจายอาวพูดไทยง่ายๆตอนซื้อของสวัสดีครับขอถามหน่อยครับน้ำดื่มอยู่ตรงไหนครับค่ะน้ำดื่มอยู่ชั้นในสุดทางซ้ายมือเลยค่ะใกล้ๆก,กับตู้แช่ค่ะขอบคุณครับแล้วขนมปังกับนมสดละครับ ขนมปังอยู่ตรงกลางทางเดินแถวที่2ค่ะส่วนนมสดอยู่ในตู้แช่ฝั่งขวาค่ะโอเคครับงั้นผมเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับได้ของครบแล้วใช่ไหมคะครับผมเอาน้ําดื่มสองขวดขนมปัง1แถวแล้วก็นมสด1กล่องครับ ทั้งหมด87บาทค่ะเงินสดหรือพร้อมเพย์คะจ่ายด้วยพร้อมเพย์ครับค่ะสแกน QR ตรงนั้นนะคะเรียบร้อยครับพูดไทยง่ายๆตอนซื้อของพูดไทยสวสไทยสกาบอยง่ายง่ายสวยรวยกูกตอนซื้อของตอนสวากเชงกาละ ซื้อของสวัสดีสีแหวะสีแหวะเฉยมาทายสกาลีดเดโกโลเลกุกุตรงจาแม่สวัสดีครับเมงลาบาคำเนี้ยขอถามหน่อยนะครับเนเนลีมีแม่น้อน้ำดื่มสวกากาโรฮิตาโงบยอดชนะอยู่ตรงไหนแป็นนามาชิดาเล่น้ำดื่มอยู่ตรงไหนครับฮิาตะเต้ายีิตะเป็นนามาชิดาเล่โรเมชนะพยาบาเร่ค่ะน้ำดื่มอยู่ในสุด นะคะเข้าเกะน้ำดื่มสวตัวีดังงะอยู่ตี่ชิบาร์เอชั้นในส่วนสวนอะเจนซงอไปเทม่าบ่เนาะชีเดทางซ้ายมือเลยค่ะซ้ายมือสวกู้เยกวินเนลเลเยเบเบชเชงโงเปียวชนะเนาะเบเบเชมาชิบาร์เอนะคะใกล้ๆสวกะนะคะนีนีกะกะบ่เนาะตู้แช่สวกะดูยีเกติสซงทาริฮิเกติตะลูเปียวชนะไอรอยีิกเกติตะน้ามาบ่าชีขอบคุณครับ เจสุเดมารมียเจสุว่าคเมียแล้วสวะป,ปีดอลูเปียวชนะขนมปังขนมปังสวะปาเมอกับสวะเนะนมสดนมสดสวะน,นู้เซ็งนี่บอเนาะนู้นูกูเปียวชนะวะไม่ใช่น้นมสดล่ะครับนะคะนูเร,นะรียกคเมยะขนมปังปาเม,มการ์เนอยู่ตีชีเนตรงกลางสวะอเลตเดทางเดินสว,าาวนะเช่าเลย เนาะอลิเชลและหมามาแถวที่สองส่วนอาเดนี่เดี๋ยวมามาแถวส่วนอาเดนี่ที่สองส่วนจุดียามยาอเดมาบ้าส่วนนมสดนะคะโนโนการโรเรยู่ดีชิบาระในส่วนเทมาตูเช่ตูเช่ส่วนยิเกติตะฝั่งขวาส่วนโร่ยาเบชามาบ้าเช่โอเคครับโอเคว่าครับเนี่ยงั้นงั้นสวยสักเลงอ่ะสกเลเซ่ดะสซยี่ผมจะนอขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราดอแป๊บหนึ่งสวขนาบอเนะเดินดูสวเช่าจีบ่าวแม่คมยาได้ของครบแล้วใช่ไหมคะได้ของสวกับยศิยะครบแล้วสวกับส่งนาบอเนอได้ไหมเราดีมารบาดารอบยซิส่งมีฮโลเวเปลี่ยนทาราเรยยงยาบีเฮลาโลเเปลี่ยนโยาบารครับโอเคผมจะนออาการเราชูาบอเนมมาลูจว่าเราชูราวันนมาแบบทับยังไ่ นะคะน้ำดื่มนะคะฮีทนะสองขวดนะบูบูรีในปตัตโลชินวดนะพร้ไหมขนมปังป,งปงงา,มาโมะห่แถวรูปเนมามาโซลูชันปาโมะอัดนเชจีดีบนะเนาะอัลูปาโมะนะคะแต่มา,ราดดเราจะทานระูปไวโครไดแบบยันาเลยแล้วก็ปีดนะคะนมนะคะ,นม,น,ะ,คะนมสดสนาะนึ่กล่อง,ง,กองสกูบูเนหกกล่องเนี่ยแต่ไดเบเปพิบารเช่กล่องนะคะต่บูชูบาเมเช่ยูบาเมคามิยทั้งหมด สูสูบังแปบาทชื้อสนคนนบ,บาบาเชเงินสดเงินสดมุยตาหรือดามามะหะพร้อมเพคะพร้อมเบเน e ชมาลาหรือกาจะรอ,ตอโตมหฮสุรเทเบมิวเบียนโนยาบาะเเงินสดหรือพร้อมเพย์น้องนาคูแคมิร์ตรงนาโบนาะจ่ายด้วยพร้อมเพย์ครับพร้อมเบเนเชมาเมยจ่ายเชน่ะด้วยโซเนตควา พร้อมเพย์พร้อมเพย์บ่ออเนาะถ้าเอาငွေရှင်းเนียเน่ยสนิทก็ပြောရှင်းนะบา,าค่ะเอาแกสแกนก็แล้วสแกนนะบา QR QR ตรงนั้นแอดเนียามาสแกนไลท์บาลูกပြောดาบาเรียบร้อยครับเพย์หาเลี้่ไปบีบีโธ่ก็ปี้เหมี่ยวจองลูกပြောရှင်းแล้วဆိုလို့ရှိရင်เรียบร้อยสวยสแกนလုံးนี้ကိုຕົ້ມပါတယ်เรียบร้อยครับ ครูโร่ channel ရေ tama, းမှာဘယ်လိုအကြောင်းအရာလေးတွေကိုဆက်ပြီးကြည့်မလဲဆိုတာကိုလက်မလွတ်တမ်းကြည့်ရအောင် page လေးကို like share follow နဲ့ subscribe လေးလုပ်ထားပေးဖို့မမေ့ပါနဲ့เนาะနောက်ထပ်သင်စေချင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေရှိရောဆိုလို့ရှိရင်လည်း comment ထဲမှာမှတ်ထားနိုင်ပါတယ်ဘိုင်ဘိုင်ค่ะ